รูปเลย นะครับชาตะวันไหน เกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วชื่อนามสกุลละเอียดนะ เอฟ ซี นะ เออชื่อนามสกุลละเอียด เออแล้ววันตาย นะครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับวันนั้น สามสิบเอ็ดตุลา <coughs> ปีหกหกเห็นไหม เออเห็นไหมละเอียด เอฟ ซี ละเอียดแอดไปดูมาแล้วนะครับ เออเป็นรูปเลยขึ้นรูปไม่เห็นเลยนะครับเออชาตะวันไหนนะครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ ชื่อนามสกุลอะไรนะครับเออเห็นไหม แอดเลยรู้เลยนะครับรู้เลยว่าเขาชื่ออะไรเออเห็นไหม ชัดเจนมาก เอฟ ซี เขาไปขุดมาจนเจอนะ <laughs> เออบอกแล้วนะครับอย่าเล่นกับเพจนี้เอออย่าเล่นกับเพจนี้นะครับ เปิดเผยแล้วนะตัวตนที่แท้จริงเปิดเผยแล้วเออ ชื่อเสียงเรียงนามที่ชัดเจนนะนะ เข้าไปดูได้เออเข้าไปดูได้ เอฟ ซี เข้าไปดูในเพจเขาได้ เออชาตะวันไหนนะครับวันที่นั้นเลยนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะแถวมุกดาหารนะครับ <laughs> มุกดาหารด้วยนะ เออโอ้โหแสดงว่าแน่นอนนะคนที่จะรู้วันตายของตัวเองนะครับวันไหนหรืออะไรเนี่ยนั่นก็คือนักโทษประหาร นะ นักโทษประหารนี่จะรู้วันตายของตัวเอง นะ วันไหนนี่นักโทษเด็ดขาดเนี่ย ถ้าจะมีคนมาตามไปเนี่ยนะครับ จะไปไหนล่ะใช่ไหมช่วงเย็นๆหน่อยเนี่ยบ่ายๆเย็นๆเนี่ย ไปไหน นะครับ ไปพังฟังพระนะครับฟังพระก่อน เห็นไหม นี่แหละนะครับ เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีบุญมั้งนะครับนะถ้ารู้วัน วันตายของตัวเองเนี่ยนะเออ โอ้เขาทำได้เหมือนมากแอดไม่อยากจะโชว์ภาพนะ เอฟ ซี นะ ถ้าอยากเข้าไปดูนะครับอยากเข้าไปดู เชิญไปที่เพจเพจหนึ่งนะครับที่เพจเพจหนึ่งเขาจะลงไว้เรียบร้อยชาตะ แล้วก็รูปชัดเจนที่สุด <laughs> น่าจะคัดหารูปดีๆฝั่งนี้สักหน่อยไม่ได้เนาะเออหรือว่ารูปก่อนจะเสียจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเออ นะครับ เพจใหม่เพจใหม่นะครับเออเพจใหม่เราเข้าไปดูนะครับ แล้วจะเห็นนะว่าเออ บางคนเขาคอมเมนต์ว่าโอ้โหสงสัยน่าจะโกรธนะเออน่าจะโกรธกันมาก เห็นแล้วตกใจเลยครับ <laughs> ใช่ไหมเออคุณวีโวเห็นแล้วใช่ไหมเออแอดก็ยังตกใจเฮ้ย นี่มันยังไม่ถึงวันนั้นนี่เออ สวยก่อนตายเหรอ หาดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเหรอเออหาดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเหรอ อืมนะ เออ คุณประสงค์เขาเปิด เพลงธรณีกันแสงด้วยล่ะเออแอดยังไม่ได้ไปดูแต่แอดเห็นภาพมันเป็นภาพนิ่ง อยู่ในเพจนะครับเออเป็นภาพนิ่งแต่อยู่ในเพจแอดก็ยังงงโอ้ น่ากลัวมากตายที่ลาเวทใช่ เออวันนั้นวันนั้นเออเป็นวันเดียว นะครับเป็นวันเดียวกันกับวัน อ่าประกาศเออ่าอิสรภาพนะวันนั้นเออ เราให้เห็นนะครับ ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ชัดเจนมากโอ้โหแอดไปเห็นภาพแล้วโอ้โหนี่เหรอ เออบางคนน่ะเขาจะคัดเอาอ่าส่วนมากเขาจะคัดเอาแต่ภาพดีๆนะภาพสวยๆ อ่าแล้วก็ พูดง่ายๆนะเอาภาพอ่าสาวๆมาใช่ไหม คัดเอาแต่ภาพดีๆแต่นี่โอ้โห คัดเอามายังไงก็ไม่รู้ภาพดูไม่จืดเลยเออ หรือว่าตอนฉีดไปแล้วนะครับฉีดฟอร์มาลีนไปแล้วหรือเปล่าเออตอนนั้นหรือเปล่า <laughs> โอ้เนี่ยน่ากลัวนะครับน่ากลัว เออ ตั้งรูปด้วยครับพี่ใช่ไหม ใช่นะครับตั้งรูปด้วยชัดเจนด้วย เออตั้งรูปเลยรูปนั้นก็คือรูปหน้านั่นแหละหน้างานเลยนะแบบนั้นเลย จะนอนผวาไหมไม่รู้เหมือนกันจะนอนผวาไหมไม่รู้นะเออแต่ที่แน่ๆนะครับโอ้โหชัดเจนนะครับแสดงว่าเขาแค้นนะครับนะ อาจจะ จันทนานะครับสวัสดีครับผมแสดงว่าเขาแค้นนะเออถ้าเขาทำขนาดนั้นเขาแค้นมากเอฟว่านะ เออ นั่นแหละ คืออยากจะไปขุดเขาไงนะครับเออไปขุดเขาว่าขุดมั่ว ชี้ผิดชี้ถูกว่าคนนี้เป็นนู้นคนนี้เป็นนี้เออไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาไง เออ แต่ พอเขาขุดเอาบ้างเป็นไรอ่ะโอ้โหดูไม่จืดเลย จึงเชื่อถือได้นะครับ <laughs> เออใช่ไหมเออ ชัดเจนนะ เอฟ ซี เอารูปหน้าลง ใช่นะครับเป็นแบบนั้นเลยเออรูปหน้าเลยแบบแบบนั้นเลย น่าจะหาภาพดีๆกว่านี้สักหน่อยกันนะ น่าจะดูดีสวยๆสักหน่อยเนาะ เออ อันนี้เดิมๆเหลือเกินนะครับนะหรือว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็ไม่รู้มันมีหรือว่าแอปเนี่ยทำสุดฝีมือแล้ว เออแอปแต่งกันไม่ได้แล้วนะเออว่ากันอย่างนั้น เออ ก็เลยก็เลยไม่เห็นไงก็เลยไม่เห็นว่าเอารูปเขาเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะเนี่ย ก็ยังตกใจแอดแอดก็อ่านอ่านไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยใครว่าเสียชีวิตนะจะเสียชีวิตปนู้นนี้นะ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆนะโอ้สุดท้ายมันจะมีรูปข้างล่างไงโอ้โหชัดเจนมากเจ้าตัวเขาคงเห็นแล้วล่ะ เจ้าตัวเขาคงเห็นแล้วนะเออ ตายหลายวันแล้วใช่ไหมเออตายแบบลืมตาอยู่นี่นะโอ้โหแสดงว่านอนตายตาไม่หลับนะ เออใช่ไหมคุณทอย นอนตาไม่ตอนนอนตายตาไม่หลับ อาจจะเป็นห่วงกังวลอะไรอยู่หรือเปล่าเออ นะหรือว่าฉีดฟอร์มาลีนไปแล้วนะครับเออ ก็ยังไม่แน่ใจนะเออ โอ้แน่นอนนะครับคนครึ่งบกนะครับสวัสดีครับผม อืมก็ก็ให้เห็นนะเออ เอฟ ซี เข้าไปดูได้เลยนะครับเออ ตอนแรกแอดก็อ่านอ่านเอ๊ะใครว่าตาย เออชื่อนี้ ชื่อนี้นามสกุลนี้ไม่คุ้นไม่รู้จัก นะครับ เพราะเราเห็นเห็นชื่อในในคำร้องนะครับที่วัดน่ะมันคนละชื่อกันกับชื่อนี้นะ เออในคำร้อง ในคำร้องน่ะนามสกุลมันไม่เหมือนเออในคำร้องที่คนที่เขาส่งมาให้นะเออในนั้นน่ะ ไม่มีมันไม่ได้ชื่อนี้ แต่ชื่อนี้เนี่ยโอ้ นี่มันชื่อคนไทยนี่เออชื่อไทยๆนะครับเออชื่อไทยๆ เราก็เลื่อนอ่านไปใครว่ามาตายอยู่ ที่ เออมันเป็นญาติหรือก็เป็น YouTube เอ้ YouTube ก็ไม่คุ้นนี่หว่ามันไม่มีนามแฝงเออ ไม่มีนามแฝงก็อ่านไปเรื่อยๆตายวันที่สามสิบเอ็ดซะด้วยนะเออเรายังคิดว่าตายวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาซะด้วยเออก็ยังงงว่าใครวะก็เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเออแล้วมีอ่าสวดที่ศาลานู้นศาลานี้ด้วยนะเออ ก็ยังงงว่าศาลาสวด เอ๊ะ แล้ววันที่สามเอ็ดเนี่ย นี่มันตายนี่มันบอกประกาศล่วงหน้าเลยนี่ เออหรือว่าตายมานานแล้ว <laughs> เออประกาศล่วงหน้านี่ยังไงกันนะครับ หรือว่าเขารู้แล้วว่าจะถอดสายออกซิเจนออกให้แล้วถึงวันนั้นก็คงจะไปแล้วเนาะเออคิดว่าอย่างนั้นแล้วคิดว่าคงจะป่วยหนักแน่นอนตอนเนี้ยนะ ก็เลยคิดแบบนั้น ก็อ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอมาเห็นรูปแค่นั้นนะโต๊ะกระจายนะครับ เอ ซี โต๊ะกระจายอย่างมากเอ้าตายแล้วเหรอเออแอดยังงงเลยเอ้า เห็นปากดีอยู่หลัดๆเอ้าตายไปแล้วเหรอ ทีแรกก็คิดว่าเรื่องจริงนะครับพี่ใช่ไหมคุณประสงค์เออใช่ดิ ไม่เปิดเปิดไปเอ้ย นี่วันนั้นยังมาไม่ถึงนี่ เออเขาทำเรื่องทำราวไว้เรียบร้อยแล้วเหรอเออยังก็รู้ล่วงหน้าเลยเนาะ ยังคิดอย่างนั้นเลย เอ๊ะวันที่เท่านี้เออมันยังไม่ถึงวันนี่ทำไมเตรียม เตรียมโครงการเตรียมอ่างานพิธีพิธีอะไรเรียบร้อยไปหมดแล้วเอ้ย ทำไมเขาตะเตรียมไว้ล่วงหน้าเลยนี่มันยังอีกหลายวันอยู่นะ เออ หรือว่าเขาเตรียมอะไรล่วงหน้าเราก็ยังคิดอยู่ ก็เปิดก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เออพอไปเจอรูปแค่นั้นนะโอ้โหโต๊ะกระจายนะครับเออโต๊ะกระจายสุดขีดเออนะ นี่มันหน้าคนที่คุ้นมากนะครับ หน้าคนที่คุ้นมาก แล้วก็หน้าคนที่ เออคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ สภาพนี้เลยไม่ได้แปลก ไม่ได้แปลกจากสภาพเดิมเลยนะเออ หน้าที่แช่ฟอร์มาลีนอยู่เนี่ยนะครับเออหน้านั้นเลย นะ ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ชัดเจน แน่นอนเหมือนกัน เขาก็คิดได้เนาะช่างคิดได้เหมือนกันเนาะ รายละเอียดอ่า คือ บอกวิธีการนะครับ บอกพิธีการไว้เสร็จสัตว์เลยนะครับเออ ถ่ายมาแล้วสิบเดือน บอกวิธีการไว้แล้วรายละเอียดเลยว่าที่ไหนยังไงรายละเอียด เวลาเท่าไหร่ยังไงโอ้รายละเอียดนะแอดยังไม่ค่อยได้อ่านรายละเอียดมากมายก็อ่านผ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 ่านไป